เลยไปต่อยที่เนี่ยเขมรนี่แหละพี่น้องเอาย้อนเข้าไปพี่ไทรโยคเอาบ้างดูนี่ อย่างจริงจะว่าไปนี่แกแกก็ไปต่อยหลายไฟแล้วครับไม่ใช่นี่ไฟนี่ไฟแรกนะไปต่อยมาหลายครั้งแล้วครับ ไข้แตกพี่น้อง <laughs> แน่หมื่นโอ้ยเนาะ สวัสดีแฟนๆทางช่อง YouTube คนคอมวย Official ทุกท่านครับผมบีมรีพอร์ตครับพาคุณผู้ชมมาดูไฟการชกไฟล่าสุดครับของตำนานอย่างไทรโยคพุ่มพันธุ์ม่วงครับที่หลังๆเนี่ยไม่ได้ไปต่อยในรายการไทยไฟท์ครับเลยไปยืดเส้นยืดสายต่อยในรายการกุชกุนกาแมครับที่ ประเทศกัมพูชาครับเป็น super fight นะฮะต่อยกับเจ้าถิ่นครับนั่นคือลาวจันเทรียครับ กติกาในการต่อยเนี่ยต่อยกันสามยกครับยกละสามนาทีพักสองนาทีครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูฟอร์มการชกครับไฟล่าสุดครับของไทรโยควัยสี่สิบเอ็ดย่างสี่สิบสองปีครับเดี๋ยวไปชมเกมกันครับ อ่าฮะนี่เทียบสัดส่วนรูปร่างครับ แต่ว่านักชกเจ้าถิ่นเนี่ยจะ ได้ลอยกว่าเล็กน้อยครับ แต่ดูเนื้อตัวเนี่ยอาจจะยังไม่ถอดเสื้ออาจจะยังดูไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่ครับแต่นี่ครับ มาแล้วฮะทางด้านของริงเกอร์ครับของประเทศกัมพูชาครับ และไฟนี้นี่มีการชิงเข็มขัดเส้นนี้ด้วยครับผู้ชมครับ มารับชมกันครับว่าเกมเนี่ยจะดุเดือดแล้วก็มันขนาดไหนครับยังไม่ใบ้บอกว่าผลการแข่งขันเนี่ยเป็นอย่างไรครับ เบิ่งให้จบไปน้ำกันแล้วกันพี่น้องครับ ปอมีนับปอมีนอกหรือสิมีนับมีนอกจับตาเบิ้งให้ดีครับ นักชก ซุปเปอร์สตาร์อดีตไทยไฟท์ครับ แต่ตอนนี้ครับ ไปต่อยกัมพูชาครับมาครับสามยกยกละสามนาทีครับ เพิ่งจะทำการชกกันไปครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ อายุของทางด้านของลาวจันเทรียเนี่ยนะครับ วัยสามสิบปีครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามครับนี่เตะมาเลยแบบสบายๆว่าอย่างนั้นครับท่านลาวจันเทรียครับ ต่อยมาเนี่ยก็ถือว่าหลายเป็นร้อยไฟเหมือนกันครับ ฐานะของนักชกเจ้าถิ่นครับชนะนี่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดครั้งครับแพ้ยี่สิบเสมอยี่สิบครั้งครับขณะที่ไซโยกครับ อายุสี่สิบเอ็ดย่างสี่สิบสองจากพิษณุโลกครับ สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับ ยัดเข้าขวาครับนี่ แม่ดูรูปร่างพอถอดเสื้อแล้วนี่ แม่แทบสิบ่เห็นกล้ามเนื้อพี่น้องเอ้ยทั้งสองคนเลยบ่เถอะไป <laughs> ไซโยกนี่ต่อยมาจริงสถิติน่าจะมากกว่า หนึ่งร้อยสิบครั้งนะฮะแต่แต่ถ้าที่รู้เนี่ยอาชนะนี่หนึ่งร้อยสิบครั้งครับเสมอ สามแพ้สามสิบเจ็ดครับ <laughs> มานำเข้าไปบิไซโยกครับเสียดายครับแต่ก่อนผมตามตลอดครับในรายการไทยไฟท์แต่หลังๆนี้แก น่าจะหมดสัญญาหรือเปล่าไม่ได้ต่อยนี่หลายไฟแล้วครับเลยไปต่อยที่เนี่ยเขมรนี่แหละพี่น้องเอาย้อนเข้าไปพี่ไซโยกเอาบ้างดูนี่ จริงจะว่าไปนี่แกแกก็ไปต่อยหลายไฟแล้วครับไม่ใช่นี่ไฟนี่ไฟแรกนะไปต่อยมาหลายครั้งแล้วครับ ดูครับ นักชกสามสิบกับสี่สิบเอ็ดครับสิบเอ็ดปีพี่น้องห่างกันนำเข้าไปพี่ไซโยกเออ ลาวจันเทียนี่แกแบบ เดินเข้ามาสับศอกครับ ไทรโยคยังนิ่งอยู่ครับ มาดูฮะนักชกจากพิษณุโลกจากไทยเรากางเกงสีน้ำเงินครับ หมดยกแรกก่อนครับ อ่ะยกแรกอาวุธอาจจะยังไม่ได้เยอะมากครับเลยให้ได้ดูแบบสั้นๆแต่นี่ครับยกสองครับแม่เริ่มสว่างสวัยขึ้นเรื่อยๆครับปริงเกอร์ครับมาลุยต่อยกที่สองครับ มาดูมุมนี้บ้างครับ ยกสองนี่พยายามที่จะเป็นฝ่ายชิงเดินครับทางด้านไทรโยคครับหมัดขวา พยายามจะทำลายจังหวะครับเตะซ้ายไปหมัดขวาขึ้นอีกทีเอาเริ่มจะทำดีขึ้นเรื่อยๆครับ ไปต่อยที่กัมพูชานี่ต้องเอาให้ขาดเอาให้ชัดเจนครับ ถ้าเกิดใกล้เคียงนี่แน่นอนครับแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแพ้เขาพี่น้องเอ้ย มาดูฮะไทรโยคขยับขยับเข้าไปจดจ้องหมัดขวาเย็บอีกที ยังครับยังไม่จะแจ้งเท่าไหร่ครับ หมัดขวาโดนศอกสวนมาครับยัดเข้าซ้ายไปจับจับดันดันตี แม่ นี่ฮะ คู่นี้นี่ต่อยกันที่พิกัดเจ็ดสิบแปดกิโลกรัมครับ ก็เลยจะแทบจะไม่เห็นกล้ามเนื้อครับส่วนมากจะเป็นไขมันส่วนเกินครับดันดันโอเวทีรู้สึกสิเวทีมื่นพร้อมบุดีประมาณนี่ฮะ จับจับจับทำอะไรกันไม่ได้ก็กรรมการแยกออกมาครับ ขอบคุณแฟนๆด้วยนะครับ ติดตามช่อง YouTube คนคอมวยครับหลังๆเนี่ยจะ สอกท้องไปดอกหนึ่งนี่ คลิปอาจจะไม่ได้ลงถี่มากครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยขออภัยครับพอดีผมไข้แตกพี่น้อง <laughs> แน่หมื่นโอ้ยเนาะ แต่ตอนนี้เนี่ยครับร่างกายกลับมา หายดีเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจะพยายามลงคลิปให้ดูบ่อยๆฮะแฟนๆครับ ขออภัยด้วยสัปดาห์ที่แล้วนี่ห่างไปหน่อยครับคลิปไม่ค่อยได้ลงครับ แต่ตอนนี้นี่กลับมาแล้วครับยัดเข้าขวาไปศอกซ้ายแน่ พยายามที่จะ เดินทำครับแต่ดูแล้วนี่เริ่มสีเป่าปากแล้วครับไซโยกครับ อาจจะมีไฟต่อยไม่ค่อยบ่อยครับเลยอาจจะดูตัวเนี่ยอาจจะบวมๆหน่อยนะ <laughs> นี่หมัดขวาโดนครับหมัดขวาลำตัวสับไปดูโอ้กรรมการดักกรรมการบังบังโอ้ยเนาะ <laughs> ผมมีเห็นไม่ชัดครับ อย่างดูว่าไม่ชัดเจนละครับ พยายามจะสืบเท้าขยับเดินเข้ามาครับโดนแข้งขวาสกัดไปครับสายโยกไม่สนครับขยับขยับเข้าไป ยังจดยังเลี้ยงอยู่พี่น้องเลี้ยงจนละข้างดังครับโอ้โหเลี้ยงโดนพ้นครับ นี่ครับยกสามครับภาพรวมนี่ผมชอบยกสามสุดแล้วฮะสว่างสวัยจ้าเสียเหลือเกินครับอ่าเอาเรื่องครับสาวเขมรครับมาลุยต่อยกที่สามสุดท้ายครับ รูปเกมเนี่ยก็ยังดูว่าเสียเปรียบเขาอยู่นะฮะพอดูแล้วถ้าเกิดใกล้เคียงนี่แน่นอนเราตีมันเสียเปรียบไว้ก่อนครับมา เอาหน่อยพี่ยกสามย่องเข้าไป นำเข้าไปเอาตั้งนักมึงดู แห หมัดขวาลำตัวจับสับอีกทีเอายองสับบัดโอ้นี่ศอกปักมานะไม่โดนครับจับจับกดกด หักบิดไม่ชัดเจนอีกแล้วครับ อาจจะ ดูครับต่อยพิกัดเยอะหนักไปหน่อยหรือเปล่าครับความเร็วความคล่องมันก็เลยแบบอาจจะ ดูว่า ไม่ค่อยจะคล่องตัวสักเท่าไหร่ครับ โดนเด้งตีเข่านี่ก็พยายามที่จะชิงกัน กอดกันลัดในตำแหน่งที่ตัวเองได้เปรียบครับดูแล้วก็ยัง ข้างทูข้างไทยกันไปไม่ค่อยชัดเจนทั้งคู่ครับ ดูฮะ จันเทียพยายามที่จะหาจังหวะเดินครับ กาดซ้ายด้วยกันครับตัวหมัดขวาทิ่มลำตัวครับโอ้นี่เป่าปากแล้วฮะไอ้ไส้โยกข่อย <laughs> สงสัยบ่ได้ตีโดนเหี่ยวเลี้ยวแรงก็เลยบ่ค่อยดีครับวางแข้งซ้ายเอาสับศอกซ้ายขึ้นนำเข้าไปด้วย พยายามสิ พยายามจะเชียร์ให้ต่อยกัน มากๆครับแต่ดูสภาพ ขี้โพแล้วบ่ค่อยเสียมนุ่ยเท่าใดนะนะพี่น้อง <laughs> พยายามจะสกัดด้วยการต่อยหมัดเย็บครับ ไอโยกจดจดจ้องจ้องเอาเถอะอ้ายเอ้ยเตะเถอะ ยังครับยังไม่มาครับแข้งครับแข้งยังไม่เตะครับ นี่ฮะ แม่อาจจะ ใจเย็นไปหน่อยหรือเปล่าครับ นี่ยกสามแล้วฮะยกสุดท้ายเราได้ไอเออนี่เอามัดต่อยได้อยู่นี่แหละ เตะเตะเริ่มมาครับ นี่ฮะ ดูเขาก็ไม่ค่อยเอาอาวุธเท่าไหร่ครับบิดมาตีเข้าขวาเอ้ยเข้าซ้ายครับ เหลี่ยมนี้ก็ได้เข้าเดียวนั่นนะพี่น้องเอ้ย <laughs> ดูว่าเขาก็ ไม่ได้ กดดันอะไรเลยครับดูจากสีหน้าเขาดูท่าจะมั่นใจด้วยซ้ำไปครับนี่ฮะ พยายามจับถีบทำลายจังหวะครับ เขาก็ไม่ได้คอยเร่งเกมสักเท่าไหร่ครับ เน้นคุมเกมคุมจังหวะครับขณะที่ไซโยก็ เดินไปเดินมาครับเมื่อยเองสิดิพี่น้องเลย <laughs> พยายามจะบวกหมัดตัดลำตัวแต่ก็มันไม่ชัดเจนครับ เอาหน่อยครับซ้ายครับ หมดยก สามสุดท้ายพุ่นแล้วยังยังบูครับมั่นใจด้วยเลยครับ เราจันเทียครับ ก็เดี๋ยวดูภาพช้าก็ อาจจะไม่ได้มีนับมีน็อกไม่ได้เดือดเท่าไหร่ครับเพราะเป็นเกมที่อาจจะรื้อเวทีไปนานนะทางไซโยครับแล้วก็ไปต่อยพิกัดเจ็ดสิบแปดกิโลกรัมดูว่า แหมดูเหมือนไปปล่อยไปต่อยฮะร่างกายก็อาจจะไม่ค่อยอำนวยสักเท่าไหร่ด้วยในไฟนี้แหละครับ ก็เอาให้ดูครับอาจจะไม่ได้เดือดมากสักเอางั้นไม่ได้เดือดสักเท่าไหร่ในไฟนี้ครับ สุดท้ายก็เป็นทางด้านของนักชกเจ้าถิ่นครับ ลาวจันทรีครับเอาชนะคะแนนไปครับขาดลอยเอกฉันท์สามเสียงเลยครับคุณผู้ชมครับ ก็เป็น recap คู่มวยครับล่าสุดของไซโยที่ไปต่อยที่กัมพูชามาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับนำมาฝาก เอฟ ซี ทั้งของไซโยแล้วก็ทางช่อง คนคอมวยนะครับผมบิมรีพอร์ตบรรยายความมันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ